ครับผมสวัสดีครับ ยันต์ชาแนลครับพี่น้องครับ วันนี้ป้าพี่น้องมาจัดเมนูครับ วันนี้พอมีเวลาว่างนะครับ วันนี้จัดเมนูก้อยปลาครับพี่น้องครับเอาเอาตะไคร่นะครับจะไคร่นะครับ มาซอยนะครับ ซอยเป็นฝอยครับ นี่ครับ เหมาะเด็ดขาดครับ ต่อไปหอมแดงครับ ซอยเป็นแว่นนี่ ดับคาวครับเครื่อง สมุนไพร พื้นเมืองเขาดับคาวได้ดีครับพี่น้องครับ หอมแดงใส่เยอะๆครับ เพิ่มความหวานดับคาวครับ เรียบร้อย ต่อไปพริกแด้พริกขี้หนูครับ เพิ่มความจี๊ดจ๊าดครับ เพิ่มความจี๊ดจ๊าด ซอยแล้วแต่ชอบเลยครับ ซอยนักซอยน้อยก็ได้ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะครับนี่ยันชาแนลเล่นเต็มเต็มพิกัดเลยครับพี่น้องครับ ก็ตอนน้ำลายแตกครับพี่น้องครับเรียบร้อยต่อไปผักไผ่หอมดวนผักป้อมต้นหอม สมุนไพรไทยเฮาดับคาวครับ เพิ่มความหอมเหมือนกันครับ สะระแหน่ ผักแพ้ว นี่ครับเรียบร้อยครับ ง่ายๆครับกับข้าว ไม่ยากครับขอทะแนมมือ วัตถุดิบเขาครบนะครับ นี่ปลานิลครับ ซอยครับซอย แล้วแต่ชอบนะครับ ตินน้อยตินใหญ่ ชอบไข่ชอบมันครับมีถูกมีพิษครับ มียันต์ชาแนลซอยตึงหนังเลยครับพี่น้อง ได้ครบได้กัดครับงึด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 เหมาะเด็ดขาดครับพี่น้องครับ หวานจกจกหวานจ้อยๆนี่ครับ สดๆใหม่ๆเลยครับ นี่ครับเนี่ยงามๆเนี่ยสวยๆแล้วครับ อ้าดอก ดอกขาวสุดบุญขาวเจ้าโพะหม้อเด็ดขาดครับพี่น้องครับ ใจสูตรเดียวกันครับ ก้อยปลาก้อยกุ้ง ก้อยหอยเชอรี่ใจสูตรเดียวกันครับ สูตรภาคเหนือครับนี่ปรุงรสได้เลยครับผงนัวรสดี ตามด้วยมะนาว เพิ่มความเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดดับดับคาวครับพี่น้องครับ แซ่บนัวแซ่บนัวน้ำลายแตก นี่ครับบีบมะนาวลงไปเพิ่มความจี๊ดจ๊าด เกลือโรยโรยลงไปเล็กน้อยนะครับ เหมาะเด็ดขาดครับพี่น้องครับ เอาละครับ สุดยอดครับ ก็ตอนน้ำลายแตกบอกได้คำเดียวว่าน้ำลายแตกครับพี่น้อง มาแรงนี่กึดเมนูบอกเอาไปจัดเลยครับก้อยปลาครับพี่น้องเนี่ยไม่ยากครับ ก็บ่ไหวแล้วครับพี่น้องหิวข้าวครับหิวข้าว นี่ครับเดี๋ยวป้ากันติดโต๊ะกับเขาเลยครับ ครับผมสวัสดีครับ ยันต์ชาแนลครับ ครับยันต์ชาแนลวันนี้ จัดเมนูครับ ก้อยปลา นี่ครับพี่น้องครับก้อยปลานิลครับสดๆใหม่ๆเลยครับมาได้ครับพี่น้องครับกินข้าวด้วยกันครับ อ่าไม่ได้จัดเมนูมาหลายวันแล้วนะครับค่อยมีเวลานะครับอากาศก็ร้อนด้วยพี่น้อง ค่อยเงี้ยแล้วเหี่ยแตกเหี่ยพุ่ง มาครับกินข้าวด้วยกันครับ ก้อยปลาก้อยปลา เออ ถูกใจเลยครับเมนูนี้ น้ำลายแตกน้ำลายแตกมาครับมาครับ อืม หวานจวกๆพี่น้องหวานจวกๆกินก็ข้าวนึ่งครับ อ่าอากาศร้อนสุดยอดพี่น้องแต่ครับพุ่ง พะเยาฝนมาตกเลยครับ ทางบ้านพี่น้องภาค อื่นภาคอีสานตกกันพองครับอีสานไม่ได้กินข้าวกันแล้วก็ครับ ภาคเหนือยังเลยครับ ฝนมาตกฟ้าบ่ห้องเข้ากับตึ้งมาออกครับ ถ้าไม่ได้กินก็เป็นง่ายเลยครับ อืม มาครับมาครับ พี่น้อง เนื้อขาวๆครับ ซอยตะไคร้ใส่เหี่ยซอยหอมแดงใส่เหี่ยครับ ครับป้อมต้นหอม ข้าวไผ่หอมด้วน สะระแหน่ผักแพ้วนะครับนี่สูตรเป็นครับถ้าได้เซตนี่สุดยอดครับความอร่อยครับ บางสูตรเปิ่นก็เอาหนังออกนะครับ แต่สูตรยันต์ชาแนลนี่ชอบกินหนังครับ มันจะได้กัดงึดๆครับ ชอบใครชอบมันนะครับไม่ถูกไม่ผิดครับแล้วแต่ความชอบครับ สูตรทางภาคอีสานมันใส่ข้าวคั่วเนาะทางภาคเหนือบ่ใส่นะครับ มาครับมาครับ พริกแดงพริกแดงขี้หนู หวานจ้อยๆหวานจอกๆพี่น้อง แรงนี่ขึ้นเมนูบอกจัดได้ครับก้อยปลาครับพี่น้องลองไปยัดกันพอครับยันชาแนลนำเสนอครับ เอาละครับพี่น้องครับเราได้ทักทายกันนะครับเดี๋ยวหาโอกาส ทำคลิปวิดีโอให้พี่น้องได้รับชมกันต่อไปนะครับขอบคุณที่รับชมยันชาแนลครับช่วยสนับสนุนเป็นกำลังใจให้ยันชาแนลด้วยนะครับขอบคุณครับ หวานจวกหวานจวกมักเด็ดขาด